กินข้าวอยู่ค่ะ หนูต้องทำอะไรคะ ไม่ต้องเห็นพิมพ์ หนูจะทำอะไรคะ และหนูทำท่ากอดอกแบบเมื่อกี้ได้ไหมคะนะ ไหนทำให้แม่ดูสิคะ ต้องทำยังไง
นี้
อย่างนี้ แล้วเมื่อกี้หนูทำยังไงที่ไม่น่ารักอ่ะ หนูทำยังไงคะ
นี้
แล้วทำหน้ายังไง นี้ อย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมคะ แล้วหนูจะกินอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมคะ
ใหญ่
น่ารักไหมคะ
ยะค่ะ
แล้วหนูจะไปไหน ไม่ได้ เจ๊จะกินข้าวอยู่ค่ะ หนูต้องกินขนมจีนก่อน โอเคไหมคะ โอเค ลุกขึ้นมานั่งดีๆค่ะ อะไรคะ ไม่เอาอะไรคะ ฮะ
หนูยังไม่เห็นเลยหนูกิน
หนูจะกินอะไร หนูกินขนมจีนกำลังมาแล้ว เนี่ยขนมจีนมีขนมจีนแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงดีไหมคะ แล้วก็กินกับผักดีไหมคะ ไม่ดีเหรอคะ นั่งให้มันดีๆก่อน นั่งดีๆ นั่งขึ้นมาดีๆก่อน เดี๋ยวแม่เปิดให้ หนูลุกขึ้นมานั่ง ลุกขึ้นมา เดี๋ยวแม่ลุกให้ ลุกขึ้นมานั่งดีๆก่อน ขอบอกแม่คะ
แม่คะ
หนูจะออกค่ะ
ออกค่ะ
please
พี่
ยังไงหนุ่มจี
ไหนใจเย็น ทำไงใจเย็นก่อน หายใจลึกๆ หายใจลึกๆก่อน หายใจลึกๆก่อน หายใจลึกๆให้แม่ดู อีกค่ะ อีก เย็นๆ เอาไหม อันนี้น่ากินไหม
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน โอ้ยตาย อะไร กินสิ กินเข้าไป
โอเค โอเค
อ่ะ กินเอง อ้าว อันนี้ก็ไม่กินเหรอคะ
โอเคค่ะ
อะไร ปลอมมาก ยังไม่ลงคอเลย แบบ ไหนเอาเข้าปากก่อน ลองเคี้ยวสักคำหนึ่งก่อน แล้วหนูไม่กินอันนี้พวกนี้หนูจะกินอะไรคะ หนูจะกินอะไรคะ แล้วหนูไม่กินอันนี้หนูจะกินอะไรคะ ขนมมันจะกินได้ยังไง ข้าวไม่กินมันจะกินขนมได้ยังไง ขนมอะไรที่คุณจะทานอ่ะ ขนมอะไรคะ ขนมอะไรคะ ขนมอะไรคะ
เปรี้ยว
นมเปรี้ยว ฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ข้าวไม่ได้กินเลยจะกินนมเปรี้ยวอะไรของคุณ เดี๋ยวก่อนแม่แกะให้ เช็ดมือด้วย อ่ะ หนูเช็ดเอง อ่ะ แม่เอากระดาษให้หนูเช็ดเองก่อน สรุปไม่กินอะไรแล้วนะ แล้วตอนกลางคืนจะปวดท้องไหมคะ
ค่ะ
ไหนปวดยังไง ปวดท้องมันจะเป็น โอ๊ยด้วยร้องด้วย แล้วใครช่วย